อันหยัง
ไป
หลอดไฟ หลอดน้อยหรือหลอดใหญ่คะ
เปลี่ยน
ไหน อันน้อยหรืออันใหญ่ อันใหญ่ๆตรงกลางบ่ ตรงกลางบ่คะ ปู่จะไปติดไสคะ เอาไปติดไสอยากได้เอาไปติดไส หืม หลวงปู่จะเอาไปติดที่ไหนคะไฟน่ะ ไฟน่ะ จะเอาไปติดที่ไหน เอาไปติดไส
ใช่
ติดเรือนไทย เรือนไทยก็หลายเลยเด้ หลายล่ะ
บ่งเนาะปู่
เอาไปติดห้องนอนปู่เนาะ เอาไปติดห้องปู่จำวัดเนาะ เนาะ ติดในห้องปู่บ่
เอาสอง เอาสามหลอดนะ